ครับสวัสดีครับ วันนี้ จะพามาเปิดตะโก ต้นที่ลงคลิปปักชำไปเมื่อวันที่ประมาณ 25 มีนาคม 64 ที่ผ่านมา ก็ผ่านมาได้ 140 ประมาณ 145 วัน ใกล้จะถึง 5 เดือนแล้วก็จะมาเปิดถุง มาดูกันว่าจะรอด หรือจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวติดตามเลยครับ ทำการกรีดถุงไว้ประมาณได้ 3 วันแล้วเพื่อให้ ตะโกของเราได้ คุ้นชินกับอากาศภายนอก จะได้ปรับตัวได้ เปิดถุงเราต้องเลือกเปิดถุงตอนเย็นครับ ตอนจะค่ำอากาศจะไม่ร้อนมาก ทำให้ตะโกเราไม่เหี่ยว ตอนที่ผมทำ ตอนนั้นกระชายยังไม่ขึ้นเพราะว่าทำหน้าแล้ง ก็ตั้งกระถางไว้พอฝนตกมากระชายก็แทงขึ้นมาในกระถางครับ สภาพ ก็น่าจะรอดอยู่ครับดูจาก มีการแตกยอด เราจะตัดต้นกระชายออกครับ ครับเดี๋ยวจะเปิดแค่นี้ก่อนครับยังจะไม่เปิดทั้งหมด ครับก็น่าจะติดอยู่ครับดูจากสภาพแล้ว ต้นนี้ก็คือ ที่ลงคลิปไปครับมีเพื่อนๆถามมา ว่าเป็นไงบ้างก็เลยมาถ่ายให้ดูความคืบหน้าอัปเดต อีกต้นหนึ่งที่ให้หลานทำช่วงท้ายคลิปที่ทำการปักชำ เดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูอีก ไม่นานนี่เองครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านหลาน ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ